สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวกลับมาติดตามทุกเรื่องราวในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับ What's Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ในวันนี้มีข่าวจากสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน แจ้งถึงเรื่องของกำหนดการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2556 ค่ะ
สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ แจ้งกำหนดการการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ทั้งภาคปกติและภาคพิเศษ ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2556 โดยมีกำหนดการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาในวันที่ 8 ถึง 19 พฤศจิกายน 2556 นักศึกษาสามารถพิมพ์บัตรลงทะเบียน และใบเสร็จรับเงิน จากระบบสารสนเทศนักศึกษา ทางเว็บไซต์สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ www.academic.cmru.ac.th เพื่อนำไปเป็นหลักฐานการชำระเงิน และติดต่อชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาค่ะ ทั้งนี้หากพ้นกำหนดระยะเวลาดังกล่าวไปแล้ว นักศึกษาจะสามารถชำระค่าธรรมเนียมการศึกษา โดยเสียค่าปรับจำนวน 300 บาท ตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2556 นะคะ โดยชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาทั่วประเทศ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-970 ค่ะ
สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลกิจกรรมนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่งานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-397 นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารทุกกิจกรรมที่จะมีขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ ได้ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ CMRU TV รวมทั้งชมรายการย้อนหลัง พิมพ์ค้นหาคำว่า What's Happened CMRU ที่ www.youtube.com นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ